สวัสดีครับกลับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณหลวงมาอยู่ที่สยามนิสสันเซลส์สาขาหนองแขมนะครับที่ทำงานของคุณหลวงนั่นเองนะครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับนิสสันหนองแขมกันนะครับนิสสันหนองแขมอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับอยู่ระหว่างช่วงซอยเพชรเกษมซอย 77 ถึงซอย 79 ที่นี่เรามีโชว์รูมขายนะครับศูนย์บริการมาตรฐานพร้อมทั้งศูนย์ซ่อมสีตัวถังด้วยนะครับวันนี้คุณหลวงพาชมในส่วนของตัวโชว์รูมขายของเราก่อนมาติดตามชมกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับทีมงานเซลล์ของนิสสันหนองแขมกันนะครับ แนะนำรู้จักกับเซลล์น้องบลูนะครับ เซลล์พี่ฟุกครับ ลองชมบรรยากาศรอบๆโชว์รูมก่อนนะครับ และอีกท่านหนึ่งมาพบกับเซลล์พี่ต่ายครับ โชว์รูมนิสสันหนองแขมของเรานะครับก็มีแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษที่จะมอบให้ลูกค้าในทุกๆเดือนนะครับถ้าเกิดสนใจ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 02-421-8055 นะครับแล้วก็เรามีรถพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าในทุกๆท่านแน่นอน เดี๋ยววันนี้ให้เซลล์พี่ต่ายนะครับพาไปแนะนำกับศูนย์บริการ
ค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวต่ายจะพามาให้แนะนำให้รู้จักนะคะ ผู้จัดการศูนย์บริษัทสยามนิสสันเซลล์สาขาหนองแขมคุณอนันต์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมอนันต์ครับ ผู้จัดการบริษัทสยามนิสสันเซลล์จำกัดสาขาหนองแขมครับสาขาหนองแขมของเรามี Express Service ซ่อมเสร็จภายใน 90 นาทีครับ
อ๋อแล้วเป็นงานประเภทไหนคะพี่อนันต์คะ
เป็นงานเช็คระยะตาม warranty ครับตามนโยบายบริษัทรวดเร็วตรงต่อเวลาและการบริการที่ดีครับ
อ๋อแล้วตอนนี้พี่อนันต์อยากมีอะไรที่จะฝากถึงลูกค้าไหมคะที่นำรถมาเข้าศูนย์บริการเราอะค่ะ
ก็ลูกค้าท่านใดที่นัดหมายเข้ามาเช็คระยะในตอนนี้จะมีส่วนลดค่าแรงและค่าอะไหล่
ค่ะ
15% ครับ โทรมานัดหมายได้ที่ 024218055 กด
ค่ะ
2 ครับ
อ๋อค่ะก็เพียงแค่โทรเข้ามานัดหมายก่อนก็ได้รับส่วนลด 15%ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ครับ
ได้เลยค่ะแล้วก็ไม่ทราบว่ามีมาตรการอะไรคะที่เราจะต่อสู้แล้วก็ป้องกันโควิดให้กับทางลูกค้าค่ะ
เราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ทุกวันทางห้องพักลูกค้าห้องส่วนสำนักงานห้องอะไหล่
ค่ะ ค่ะ
โชว์รูมและก่อนส่งมอบลูกค้าเราจะพ่นฆ่าเชื้อภายในรถทุกคันก่อนส่งมอบครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่อนันต์พาชม โชว์รูมและศูนย์เราหน่อยนะคะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะค่ะ อ๋อมีที่ตรวจวัดอุณหภูมิ
เราจะมีจุดสแกนวัดอุณหภูมิด้วยครับผม
อ๋อค่ะแล้วจุดตั้งเจล
เชิญครับ
ค่ะ จุดตั้งเจลเอาไว้นะคะค่ะ โอเค
เป็น ส่วนของห้องพักลูกค้า
ที่พี่อนันต์บอกว่ามีการพ่นฆ่าเชื้อในทุกๆวันนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมั่นใจได้ในการที่เอารถมาเข้าศูนย์บริการ
ได้เลยครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้นอกจากมีเงื่อนไขที่พิเศษแล้วในการโทรนัดหมายเข้ามาแล้วก็มั่นใจได้ในความปลอดภัย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้วบุคคลต่อไปที่ต่ายจะมาแนะนำนะคะน้องฟ้านะคะแผนกลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าจันทิพย์ค่ะ ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ศูนย์บริการนิสสันสาขาหนองแขมค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้พี่ต่ายมีเรื่องสอบถามนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ศูนย์บริการของเราเนี่ยรองรับรถซ่อมได้วันหนึ่งเฉลี่ยประมาณกี่คันคะ
เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณวันละ30คันค่ะ รวมทั้งเช็คระยะแล้วก็รายการปัญหาทั่วไปค่ะ
อยากจะโทรเข้ามานัดหมายนำรถเข้าซ่อมนี่ต้องทำยังไงคะน้องฟ้า
ค่ะ ถ้าลูกค้าสะดวกโทรเข้ามานัดหมายเข้ารับบริการนะคะสามารถติดต่อมาที่เบอร์
ค่ะ
02 ค่ะ 421 8055 กด 2 ค่ะ ฝ่ายนัดหมายนะคะ จะพบกับฟ้าลูกค้าฝ่ายสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อน้องฟ้าเต็มใจบริการ
ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยค่ะ
ค่ะงั้นขอบพระคุณน้องฟ้านะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ